ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการต่อระบบ โซล่าเซลล์นะครับซึ่ง บางครั้งการอธิบายหรือการสอนในการต่อระบบโซล่าเซลล์เนี่ย บางครั้ง ไม่สามารถที่จะอธิบายเหตุผล ให้ผู้ฟังหรือว่าผู้ที่จะต่อหรือผู้ที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องไฟฟ้าแล้วก็เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าอย่างเดียวต้องอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเพราะว่าระบบโซล่าเซลล์เนี่ยผลิตไฟฟ้าจาก วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันไม่ได้เหมือนกับไฟฟ้าที่จ่าย ไฟฟ้าด้วยการปั่นไฟนะครับเพราะฉะนั้นการอธิบายต่างๆในระบบ อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยต้องอธิบายให้เข้าใจ มากมายเลยนะครับผมได้เขียนวงจรแบบให้ สามารถที่จะอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ก็จะเขียนให้เป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ4แผงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้แผงก็ประมาณ80 โวลต์แล้วนะครับก็4แผงก็พอละเดี๋ยวนี้นะครับ ที่ผมเหตุผลที่ผมไม่ออกแบบ boost สักทีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการใช้ boost นะครับแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ให้มากขึ้นเนี่ยกับการที่เอาแผงโซลาร์เซลล์ มันผลิต แรงดันสูงขึ้นมาเลยดีกว่านะครับไม่มีการสูญเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้แผงน้อยสมัยก่อนนะแผงหนึ่งมันประมาณ40โวลต์เราใช้4แผงก็ไม่พอที่จะไปจ่ายอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ไฟเนี่ย220โวลต์ขึ้นเนี่ยเราต้องต่ออนุกรมกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น4แผงก็พอแล้วนะครับก็อันนี้เขาเรียกว่าต่ออนุกรมนะครับเอาบวกอันนี้ไปต่อลบอันนี้บวกอันนี้ต่อลบนี้บวกนี้ต่อลบอันนี้นะครับก็จะได้ไฟบวกลบมา2เส้นนะครับ ตีซะว่าประมาณ320โวลต์นะครับ4แผงเนี่ย320โวลต์นะครับแล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็จะมาผ่าน อินเวอร์เตอร์นะครับเพราะฉะนั้นผมจะอธิบายให้เข้าใจคำว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือแปลงไฟจากไฟตรงนะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเรียกไฟตรงกระแสตรงนะครับมีบวกมีลบชัดเจนนะครับแต่ ไฟฟ้าที่เราจะผลิตออกมานั่นนะ ที่เราใช้กับภายในบ้านเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าแบบได้มาจากเครื่องปั่นไฟนะครับมันก็จะเป็นไฟ AC นะครับมันจะเป็นบวก กับลบเนี่ยตลอดเวลานะครับบวกลบบวกลบลบลบสลับกันไปเขาเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะฮะเขาเรียก AC ก็ได้นะครับหรือไฟฟ้ากระแสสลับก็สลับ จากบวกเป็นลบลบเป็นบวกเนี่ยกลับกันไปกลับกันมาเนี่ย50 ครั้งต่อวินาทีเขาเรียกว่าไฟ AC 50 เฮิรตซ์นะครับผมก็เลยเขียนวงจร ง่ายๆเลยนะฮะว่าตัว อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันทำงานอย่างนี้นะครับไฟตรงมาเนี่ยนะฮะสมมติว่ามันเป็นสวิตช์นะผมสองตัวนี้คือสวิตช์นะครับจะสลับที่จะเอาตัวเนี้ยไป เข้าลบนะฮะอันนี้ก็เข้าบวกเห็นไหมฮะตัวนี้สมมติครั้งแรกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะได้บวกอันนี้จะได้ลบนะครับแล้ว สลับนะฮะสลับไปทางนี้ก็อันนี้ก็จะได้บวกอันนี้ก็จะได้ลบนะครับสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเป็นสวิตช์อย่างเงี้ยนะครับสวิตช์อย่างเงี้ยนะครับสลับไปสลับมา50 ครั้งต่อวินาทีเพื่อจะทำไฟ AC ออกมาแต่ไฟ AC เนี่ยจะต้องสลับเท่ากับไฟบ้านนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสลับตัวเนี้ยมันก็จะต้องมีตัวสร้าง เขาเรียกว่าสร้างเฟสนะให้มันตรงกันสลับให้มันตรงกันนะพูดง่ายๆเมื่อมันสลับกันตรงไปพอ n เนี่ยมันเป็นสมมติ n เนี่ยขณะนั้นเป็นลบนะครับn เนี่ยมันจะเป็นลบครั้งหนึ่งบวกครั้งหนึ่ง50 ครั้งต่อวินาทีมันจะต้องเท่ากันนะครับสลับมา n ตัวนี้นะครับสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องเท่ากับไฟบ้านอันนี้เขาเรียกว่าระบบ on grid นะครับมันจะต้องตรงกันก่อนนะครับโดยใช้วิธีการคอมพิวเตอร์ให้การสลับเนี่ยมันตรงกันนะครับเขาเรียกว่า sync มัน sync กันแล้วก็สามารถที่จะเอามารวมกันอย่างนี้ได้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคนไม่เข้าใจส่วนนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ ไม่ isolate ไม่ isolate ก็หมายความว่าขณะที่มันสับไปสับมาสับไปสับมานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ไฟที่แผงโซลาร์เซลล์ตรงเนี้ยมันก็จะได้ N ครั้งหนึ่ง L ครั้งหนึ่งตัวนี้ก็จะได้ N ครั้งหนึ่ง L ครั้งหนึ่งสลับไปเหมือนกันนะครับเราไล่ขึ้นไปเนี่ยเราไล่ขึ้นไปขณะที่มัน N มันเป็นลบไอ้ตัวนี้ก็เป็นลบใช่ไหมแต่ขณะ N มันเป็นบวกนะมันก็จะต้องเป็นบวกเนี่ยเพราะฉะนั้นมันสลับกันไปสลับกันมาไอ้จุดเนี้ยมันจะสลับไปสลับมาอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับนะต้องไล่กลับขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ isolate นะคำว่าไม่ได้ isolate คือไม่ได้แยกกันนะอินเวอร์เตอร์ทุกวันนี้เราจะไม่มีหม้อแปลงไม่มีอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ isolate นะครับ เพราะฉะนั้น เวลามันสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับให้ตรงกับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลของมันนะครับ ที่เป็นบวกเป็นลบเนี่ยมันก็จะได้ N ครั้งหนึ่งได้ L ครั้งหนึ่งนะฮะ ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะได้เป็น N เป็น L ตลอดเวลานะครับเหมือนกับตรงนี้เท่ากับตรงนี้เหมือนกัน ปัญหาก็คือ บางคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับคิดว่า จำเป็นจะต้องเอา N เนี่ยมันเอาลงกาวอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเสาไฟนะครับเสาไฟฟ้าแล้วก็มีหม้อตัว N เนี่ยมันจะถูกลงดินนะครับดินนี้ก็จะต่อไปหา ทั่วๆไปนะโลกเราเนี่ยถือว่าเป็นสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับพวกนี้มันก็จะไปหากันหมดนะครับที่เป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ยก็เหมือนกันหมดนะฮะ ครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น N เป็น L ตลอดเวลานะครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาบอกให้เอาขอบของมันนะครับ ขอบของมันเนี่ยเป็นอลูมิเนียมซึ่งไม่ต่อกับ บวกลบตรงนี้เลยนะครับไปลงดิน เพื่อการฟ้าผ่าแล้วก็ได้ก็แล้วแต่ฟ้าผ่าลงมาแล้วก็ลงขอบลงมาก็ลงดินอันนี้ต่อลงดินได้ แต่บางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องดินมันต้องดีนะครับ เขาก็เลยมี บอกเราในเน็ตบอกว่าเอาสายลบนะครับไปลงดินอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปลงดินอีกเส้นหนึ่งเอาสายลบเนี่ยไปลงดินโอ้อย่างเงี้ยดีกว่านะครับ ข้อมูลในเน็ตเนี่ยบอกอย่างเงี้ยดีคือเอาดินน่ะลงลบด้วยนะครับผิดนะครับผิด ผิดผิดผิดนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาเราเอาตรงนี้ลงดินนะครับไอ้ตรงเนี้ยจำได้ไหมเพราะว่ามันมีสถานะเป็น N ข้างหนึ่ง L ข้างหนึ่ง N ข้างหนึ่ง L ข้างหนึ่งเพราะฉะนั้น ตรงที่มันมีสถานะเป็น L ปุ๊บมันมาลงดินตรงนี้ก็คืออะไรครับช็อต นะครับช็อตนะครับนะเพราะมันไม่ได้ isolate กันนะครับ ไม่ได้ isolate นะครับการทำกระแสตรงนะครับ จากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับก็คือมันจะสลับขั้ว โดยใช้สวิตช์อย่างเงี้ยนะครับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีสวิตช์เนี่ยสับขั้วกันนะครับให้เป็นลบครั้งหนึ่งบวกครั้งหนึ่งแต่จะพร้อมกับ ของการไฟฟ้านะครับเมื่อมันพร้อมกับการไฟฟ้าเพราะฉะนั้นไอ้สายลบกับสายบวกตรงเนี้ยมันก็จะได้ N ข้างหนึ่ง L ข้างหนึ่งนะครับขณะที่มันเป็น L เนี่ยมันไปลงกาวตรงเนี้ยมันก็ช็อตสิครับนะอันนี้คือช็อตห้าม เอาบวกหรือลบเนี่ยลงกาวเป็นเด็ดขาดนะครับถ้าจะเอา ลงกาวก็ต้องลงกาวที่ขอบอลูมิเนียมอย่างนี้ถูกต้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดก็คือ เอ้ยเรามีอินเวอร์เตอร์ on grid แล้วมันทำงานได้ดีแล้ว ทุกอย่าง สมบูรณ์อันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นในเขาเรียกว่าตู้ consumer นะครับ ตู้ consumer นะฮะ นี่เป็นตู้ consumer กันแล้วกันนะครับ มันก็จะมี แท่งเขาเรียกว่า neutral bar นะ neutral bar เป็น busbar นะครับเป็น neutral bar เพื่อว่าจะเอาสาย N เนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วเอาไปเข้าแอร์นะครับเห็นไหมฮะเอาไปเข้าแอร์นะครับได้ ไปเข้าแอร์ได้นะครับ อันนี้ก็มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์นี่ก็จะตัดเฉพาะ L ส่วน N ก็จะลงมาตรงๆอย่างนี้นะครับเข้าแอร์เนี่ยสมมตินี่เป็นแอร์ตัวที่1อันนี้เป็นแอร์ตัวที่2นะครับ แอร์ตัวที่1ตรงเนี้ย ทางการไฟฟ้าให้ว่าเอาเนี่ยลงกาวได้ครับเอาไปลงกาวอีกเส้นหนึ่งก็ได้ในบ้านนะครับจริงๆแล้วมันก็มีลงกาวอยู่ที่หม้อแปลงเราที่หม้อไฟฟ้าเราก็มีลงกาวอยู่แล้วนะครับแต่การไฟฟ้าบอกว่าเอา neutral bar ตัวนี้ลงกาวด้วยเอาลงกาวไปนะครับ พอลงกาวไปปุ๊บ ปรากฏว่าเราใช้ระบบ on grid เนี่ยมันก็ใช้ได้ดีนะครับเอ้ยเรามี off grid อีกตัวหนึ่งนี่ เอาระบบ off grid ออกมานะครับมาต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ พอต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์อันเดียวกันนี้นะครับแผงชุดเดียวกันเนี่ยเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยต่อออกมาก็จะได้ไฟ AC ออกมานะครับนะไฟ AC จะมีไฟ2เส้นนะครับมันไม่เป็น N เป็น L แล้วครับนะครับมาเพราะมันสร้างคลื่นขึ้นมาเองนะครับไม่เป็น N เป็น L เอ้ยมันไม่เป็น N เป็น L ครับนะ ไม่เป็น N เป็น L ก็เลยว่าหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น N อันหนึ่งก็เลยเอาเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยลงกาว ผิดนะครับ เอาเส้นใดเส้นหนึ่งลงกาวก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนกับตัวเนี้ย นะฮะ มันก็จะเป็น N ข้างหนึ่ง L ข้างหนึ่งนะครับนะฮะเป็น N ข้างหนึ่ง L ข้างหนึ่งนะครับมันก็จะมาช็อตตรงนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์ off grid อันนี้ on grid นะครับอันนี้ off grid นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาลงอีกแล้วนะครับไม่ต้องไปเอาลงอีกแล้วนะครับประการที่หนึ่งที่ว่าผมบอกว่า ห้ามเอาบวกลบเนี่ยลงกาวอีกนะครับ ลงที่ขอบก็พอนะครับส่วนอินเวอร์เตอร์ on grid เนี่ยมันก็ลงของมันอยู่แล้วตามปกติอยู่แล้วนะครับ on grid แต่ถ้ามันเป็น off grid ปุ๊บมันมีไฟ2เส้นเนี่ยเราจะต้องทำให้เป็นไฟเส้นเดียวเอามาลงเลยครับ ลงกาวนี่ลงกาวไม่ได้ก็มาลงที่ busbar ก็ช็อตอีกครับนะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้จะไปลงที่อื่นก็ไม่ได้ครับไปลงที่อื่นก็ไม่บอกว่าโอ้ย มัน ground เนี่ยมันคือโลกเราเนี่ยมันคือเป็นสายไฟอีกเส้นหนึ่งงั้นเราก็ทำ ground อีกเส้นหนึ่งนะครับไปต่อกับตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่ามันก็ช็อตอยู่ดีครับนะฮะเพราะว่าสถานะไอ้ bus เนี่ยตรงเนี้ยตรงไฟ ตรงเนี้ยมันได้ไฟมาจาก ตรงเนี้ยเพราะมันสวิตช์กันอยู่นะครับมีสวิตช์กันอยู่ อันนี้ก็สวิตช์กันอยู่นะครับ วิธีแก้นะครับวิธีแก้อยากจะเอาลงกาวจริงๆนะครับวิธีแก้ต้อง isolate นะครับต้อง isolate นะฮะ isolate ก็คือต้องมีหม้อแปลงนะครับนี่ ถ้าเรายอมเสียนะครับหม้อแปลงนี้จะสูญเสียไป 30% นะครับ ก็ใส่หม้อแปลงเข้าไปมันก็จะแยกขดนะ ใส่หม้อแปลงเข้าไป เขาเรียกหม้อแปลง isolate คราวนี้คุณก็เอาลงกาวได้นะฮะลงกาวได้ แต่เพื่ออะไรล่ะครับ ประโยชน์ของมันเรายอมสูญเสียเนี่ยเพื่อว่าเราจะให้ลงกาวมันใช้ได้นะไม่ต้องกลัวว่าใช้ไม่ได้นะครับไม่ต้องลงกาวก็ใช้ได้นะครับ นะฮะใช้ได้ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่า เวลาเรา ไม่ลงกาวเนี่ยเราก็คิดผิดไปอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ลงกาวใช่ไหมฮะเราไม่เอาลงกาวนะครับทีนี้เราจะเอาไปใช้กับแอร์สักตัวหนึ่งเนี่ย เราก็ไปปลดสายมาสักเส้นหนึ่ง ปลดสายมาเส้นหนึ่งสายแอร์เนี่ยนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้สมมติเราเบรกเกอร์ตัวนี้นะฮะปลดสายมาเส้นหนึ่งนะครับ ก็เอาไปเข้าตรงนี้นะครับนะ กับตรงนี้นะครับไอ้ตรง busbar เนี่ยนะฮะ เราไปเข้าอย่างนี้มันก็ลงกาวอยู่ดีเพราะว่าไอ้แอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันต่อเข้ากับไอ้ neutral bar อยู่เนี้ยนะครับเอ้างั้นเราก็กด ปลด neutral bar ออกถูกต้องครับถูกต้องนะฮะ ปลด neutral bar ออกอย่างเงี้ยถูกนะครับ อย่างเงี้ยเอาไปใช้ได้สมมติอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เอาไปใช้แอร์ได้นะครับแอร์เนี่ยมันก็จะมี N มี L แล้วก็จะมี ground ground นี่ก็คือตัวถังมันนะครับ เราจะลงไม่ลงก็ช่างถ้าเราตัวถังของคอยล์ร้อนน่ะมันวางอยู่บนดินน่ะก็ถือมันลงกาวได้ละนะครับ เราจะลงกาวไม่ได้พอดีมันก็จะมีอย่างนี้นะฮะ มันก็จะมีอย่างนี้ก็คือช่างเนี่ยเขา อยากจะเอาตรงนี้ลงกาวแต่ขี้เกียจตอก นะครับขี้เกียจตอกก็เลยเอาสายกาวตรงนี้เอาไปฝาก N เอาไปฝาก N เพราะว่าเดิมเนี่ย N มันก็คือ บาน เขาเรียกว่า neutral bar อยู่แล้วเอาไปฝากอย่างเงี้ยผมก็ได้ลงกาวตรงนี้ อันเนี้ย มันมีปัญหาเพราะว่าเดินในบ้านมาปุ๊บเนี่ย เรามองไม่เห็นแล้วว่าเขาทำอย่างนี้หรือเปล่าช่างเขาเดินสายไฟเขาเดินอย่างนี้หรือเปล่าคือเอา N ไปฝากกาวเอากาวไปฝาก N นะครับ มันก็ช็อตอีกนะครับ แต่เครื่องของผมเนี่ยเวลามันเจอในลักษณะนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่า overload ว่าทำไมเครื่องผมมัน overload จริงๆไปดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนที่เขาทำอย่างเงี้ยมันจะ overload หมดนะครับเพราะว่ามันถูกดึงลงกาวหมดเพราะว่ามันไอ้ตรงเนี้ยตรงบวกลบเนี่ยมันได้ N ได้ L มาพร้อมกับไอ้ตัว on grid ตัวนี้นะครับแต่ถ้าไม่มี on grid ตัวนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งเลยนะครับโอเคงั้นได้นะครับมีแต่แผงโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะไม่มีปัญหานะครับแต่นี้มันมีตัวที่ มันเอาไฟฟ้าเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะออกมาที่นี่ด้วยออกมาที่ไฟฟ้าก็จะออกมาที่แผงด้วยนะแผงนี่ก็ออกมาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้สองอันเนี้ยมันก็จะได้เป็น N เป็น L ออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอามาต่อกราวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น กราวก็กราวลงกราวก็ลงกราวไปนะฮะอย่าไปฝาก N นะครับ ปัญหาก็เกิดอย่างเงี้ยครับเรา แอร์ตัวนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเรามาใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้อย่างเงี้ยได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาปลดสายมา2เส้น NL ออกมาละเอามาใส่อินเวอร์เตอร์นี้พอเปิดปุ๊บขึ้น overload ขึ้น overload นะครับ ไปหาดูนะครับว่า มีการเอา ground ตัวถังของแอร์นะครับไปฝาก N อย่างเงี้ย นะฮะก็ไม่ได้นะครับ ไปตอกอีกที่ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> มันไม่ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือช็อตนะครับ แต่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ นะครับยังไม่เท่าไหร่ ก็มีการที่เรียกว่าเอาเขาเรียกว่า อยากจะเอา off grid ไปดัน on grid เนี่ยอันเนี้ยก็สำคัญ นะครับ เอา off grid ไปดัน on grid นะครับก็คือ เอา ไฟที่ได้จากเนี้ยนะครับเป็น AC ก็แล้วแต่นะครับได้มาจากเนี้ยแล้วจะไปเอาไปดัน on grid นะครับ ก็เอาไปต่อก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า inverter off grid เอาไปดัน on grid อย่างนี้ไม่ได้แต่นี่เขาก็บอกว่ามันมีวิธีดัน on grid อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงเนี้ยเอาไปทำเป็นไฟ DC ซะไปผ่าน bridge ไดโอดนะครับเป็นบวกลบซะแล้วก็มาต่อ เข้ากับ อินเวอร์เตอร์อย่างนี้นะครับ ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ on grid อย่างเงี้ย ก็ช็อตอยู่ดีเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือสายเดียวกันไอ้สายที่เข้าตรงเนี้ยมันจะผ่านไดโอดผ่านอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีไฟเหมือนกันนะเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไปได้ N ได้ L ไอ้ตรงนี้เหมือนกันก็ระเบิดอีกอยู่ดีนะครับ ระเบิดอีกอยู่ดีนะครับถ้าจะไปดันอย่างนั้นนะครับก็ต้อง isolate ก่อนนะครับ isolate ก่อน isolate ก็คือหม้อแปลงอะครับ หม้อแปลง isolate ก่อนนะครับ มีหม้อแปลงนะครับ isolate ก่อนนะฮะก็จะสูญเสียไป 30% นะออกมาก็มา rectify ออกมาเป็นบวกเป็นลบนะครับเอาไปรวมกับนี้ได้อย่างเงี้ย คือ isolate กันแต่ถ้าเราไม่ isolate ยังไงนะครับมันก็ ระเบิดนะครับยังไงก็ระเบิดนะครับ อย่างที่บอกว่า ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวไหนมันไม่ได้ isolate นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่มันเป็น N เป็น L ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น N เป็น L เหมือนกันนะเพราะมันสลับกันเนี่ยสลับกันไปเนี่ยลักษณะเดียวกันเนี่ย นะครับ ใช้วิธีสลับกันเนี้ย อันใดอันหนึ่งไปลงกาวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่เอาไฟฟ้าเข้าไปร่วม นะเอาไฟฟ้าเนี่ยนะเอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมตรงเนี้ย เข้าไปร่วมด้วย เอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเข้าไปร่วมด้วย มันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับมันก็ยิ่งเอาไปลงไอ้ตรงนี้ ไปลง บัตรไอ้ neutral bar เอาไปใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ นะฮะมันก็จะมาช็อตตรงนี้นะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่มันจะไปช็อตตรงนี้นะครับเพราะว่ามันใช้อันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น isolate มีอยู่2อย่างก็คือใช้หม้อแปลง isolate ก็ได้หรือไม่ก็ เอา แยกไอ้ชุดไอ้แผงโซลาร์เซลล์ไปเลยนะอีกชุดไปเลยนะครับไม่เอามายุ่งกันนะครับอย่างเงี้ยก็สามารถจะ ground ได้นะครับเพราะฉะนั้น จะใช้วิธีไหนก็ตามถ้าไม่ isolate นะครับยังไงก็ช็อตหมดแล้วครับนะครับ ช็อตหมดนะครับเพราะว่า เครื่อง อินเวอร์เตอร์ปัจจุบันนี้นะครับเขาจะใช้วิธีไม่ isolate เพราะว่าถ้า isolate ปุ๊บเขาจะต้องเสียหม้อแปลง อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งมีราคาแพงมากแล้วยังไม่พอไฟฟ้าที่ได้มาเนี่ยมันจะถูกสูญเสียไปในหม้อแปลงอีกประมาณ 30% นะครับหรือสูญเสียน้อยที่สุดนะครับเป็นเทอร์ลอยอะไรแล้วแต่นะครับก็สูญเสียไปก็ได้อีก 5% เองประมาณ 25% เสียไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ให้ถูกต้องนะครับ การที่จะไปลงกาวผิดวิธีนะครับไม่ต้อง ไปไม้นะครับเพราะว่าไฟฟ้าที่เราผลิตเองเนี่ย มันไม่ต้องลงก็ได้นะครับมันไม่ผิดอะไรนะครับใช้ได้เหมือนปกติ เราคิดแต่ว่าอินเวอร์เตอร์เราเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟเครื่องหนึ่งแค่นั้นเองนะครับถ้าเราเอา ระเบียบของการไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกับ on grid on grid เนี่ยจำเป็นต้องอิงระเบียบของการไฟฟ้าเพราะว่าทุกอย่างมันต้องถูกต้องหมดนะครับการสลับพวกนี้มันจะต้องตรงกันนะฮะกับของการไฟฟ้าแต่ถ้าเราสร้างกันเองเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องปั่นไฟของเราเองสตาร์ทเครื่องมาเราจะเร่งจะหรี่อะไรก็เหมือนกันเองก็คงไม่มีใครที่เอาเครื่องปั่นไฟ ได้ไฟออกมาใช้แล้วเราเอาสายเส้นใดเส้นหนึ่งไปลงดินอีกมันก็ไม่จำเป็นแล้ว มันใช้ได้แหละครับเหมือนกับว่าเราผลิตไฟ บนเครื่องบินกันแล้วกันมันก็ไม่ต้องต่อกาวนะครับหรืออยู่บนยานอวกาศอย่างเงี้ยไม่ต้องจำเป็นต้องต่อกาว แต่มันก็จะมี อุปกรณ์บางอย่างนะครับที่มันต้องทำงานร่วมกับกาวเพราะว่าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวเป็นของการไฟฟ้านะครับก็คือ พวกกันดูดอะไรพวกนี้ safety cut อะไรพวกนี้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอิงกับ neutral ไง ไอ้พวกนี้มันจะใช้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ไอ้กันดูดเนี่ยมันกันตอนที่เราไปทำมันนะครับไปเล่นมันเนี่ยมันจะดูดนะฮะ แต่อินเวอร์เตอร์ผมจะบอกให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ดูดคนตายนะสมมติสัก 3,000 วัตต์เนี่ย พอไปดูดปุ๊บมันก็ตัดแล้วครับมันพวกนี้มันไวจะตายมันคอมพิวเตอร์มันจะไวนะฮะมันจะมี current sensor อะไรของมันอยู่มันก็ตัดละนะครับมันก็เป็นเหมือนกับ safety cut ในตัวอยู่แล้วก็ลองดูก็ได้นะเอา อินเวอร์เตอร์มาช็อตกันนะฮะ ยังไงก็ได้นะครับมันตัด <laughs> นะครับมันคือมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับมันเขามีเซ็นเซอร์ไอ้ตัดอยู่แล้วถ้ามัน current เกินอะไรเกินมันตัดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เรามองมันเหมือนกับเครื่องปั่นไฟเครื่องหนึ่งก็พอเพราะว่าเราผลิตกันก็คงจะไม่เกิน 5,000 วัตต์หรอกสำหรับบ้านบ้านหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ามันเกินเป็น10 กิโลวัตต์เนี่ยนะมันเป็นโซลาร์ฟาร์มแล้วอันนั้นก็คือผลิตให้คนอื่นใช้บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันกลายผลิตเป็นเหมือนกับโรงไฟฟ้าอย่างนั้นก็ควร จะต้อง isolate นะครับแล้วก็ ให้ลงมี N มี L เหมือนกับไฟของการไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเราใช้ในบ้านเนี่ย เราไม่ใช้แบบไม่ isolate นะเราประหยัดเงินนะครับเมื่อประหยัดเงินแล้วก็ไม่ต้องไปจับมันมันก็ไม่ดูดนะครับนะก็ไม่ต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภท safety cut อะไรมันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าไอการไฟจะดูดคนได้เนี่ยโหมันต้องไปจับมันไปเล่นมันหรือไปซ่อมมัน มันถึงจะดูดแต่ถ้าเราเป็นปลั๊กเฉยๆเนี่ยมันดูดคนยากนะครับนะใช้ในบ้านเราเนี่ยไม่เคยไปแตะมันเลยผมยังไม่เคยแตะไอ้ไฟเลยจริงๆนะครับเราเสียบปลั๊กก็จับปลั๊กเสียบนะครับ ที่มันดูดได้เพราะว่าเราไปเล่นมันไงเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้เราไม่ใช่ของเล่น ติดตั้งเสร็จก็ใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงมันก็ไม่มีดูดนะครับไม่มีโอกาสที่จะดูดได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ระบบ ground ต่างๆอย่าใส่มากเกินไปนะครับใส่มากเกินไปอย่างที่บอกว่าอันนี้ใส่อันนี้ใส่ใส่ใส่ไปก็ช็อตกันระเนระนาดเพราะว่าเครื่องเหล่านี้มันไม่ได้ isolate นะครับ เราจะมีอินเวอร์เตอร์อีกหลายๆตัว ต่อไปอย่างนี้ก็ได้นะแผงโซลาร์เซลล์หลายๆตัวไปแต่ output เนี่ยอย่าไปต่อร่วมกับอันอื่นเลยนะครับ อิสระไปเลยนะครับทำปลั๊กต่างหากไปเลยนะครับเอาตรงนี้เอาตรงนี้นะครับ เป็น AC ก็เอาไปใช้นี่ปลั๊กหนึ่งนี่ปลั๊กหนึ่งจะใช้10ตัว20ตัวก็ไม่มีปัญหา แต่มันมีปัญหาว่าแม้แต่เอา ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับไปต่อร่วมกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ครับ ก็ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้เราจะเอาตรงนี้เป็น bus neutral bar กันแล้วกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการผลิตไฟฟ้าเนี่ย มันผลิตไม่มีวันเท่ากันมันไม่เหมือน on grid on grid นี่มันจะมีคอมพิวเตอร์ตรวจสอบให้เฟสมันเท่ากันแต่แต่ละตัวแต่ละตัวต่างผลิตต่างผลิตไฟฟ้า เฟสเนี่ยมันจะไม่เท่ากันหรอกถ้ามันไม่เท่ากันครับมันก็ชน อย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอิสระไปเลยนะครับอย่ามาร่วมกันนะครับนะอย่ามาร่วมกันนะครับ ด้วยวิธีใดพี่หนึ่งปลั๊กปลั๊กหนึ่งไปเลยอันนี้ก็ปลั๊กปลั๊กหนึ่งไปเลยไม่ต้องไปลงดินไปลง ground อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี่ย3ตัว4ตัวแล้วแต่เอาไปรวมกันไม่ได้ สองเส้นเนี่ยก็คืออิสระสองเส้นนี้อิสระนะครับ มันก็เหมือนกับว่ามีเครื่องปั่นไฟ หลายตัวนะครับนะมีหลายเครื่องปั่นไฟหลายตัวอย่างเงี้ย ก็ไม่จำเป็นหรอกครับก็ ตัวใดตัวหนึ่งก็ใช้ไปเลยตัวใดตัวหนึ่งก็ใช้ไปเลยอย่างเงี้ยโอ้เอามารวมกันนะครับ <laughs> มันไม่ได้จะรวมกันสองเส้นก็ไม่ได้เส้นเดียวก็ไม่ได้นะครับอย่าลืมว่าเส้นเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันทำออกมาเนี่ยเป็น N เป็น L นะสลับกันนะ50 เฮิรตซ์50 ครั้งต่อวินาทีเนี่ยครับ มันยังไงก็ไม่มีทางเท่ากันละครับ นะครับไม่มีทางที่จะเท่ากันได้ 100% แต่ที่ไอตัว on grid มันเท่ากันได้เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันตรวจจับนะเฟสว่ามันเฟส ตรงนี้นะครับมันก็จะผลิตมาให้เท่ากันมันอาศัยเฟสของการไฟฟ้าเป็นหลักแล้วก็เอามา ทำขึ้นมาใหม่นะครับเอามาซิงค์ให้มันตรงกันแล้วถึงจะ เอามาขนานกันได้ทั้งสองเส้นนะครับแต่อันเนี้ย มันทำกันคนละเวลานะครับ นะ คนต่างคนต่างเหมือนเครื่องปั่นไฟสองเครื่องนะครับเครื่องหนึ่งเร่งแค่นี้เครื่องหนึ่งรีเร่งมันไม่มีทางเท่ากันละครับมันมีทางเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเอามารวมกันก็ไม่ได้เครื่องปั่นไฟสองเครื่องเอามารวมกันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปปรับให้ความเร็วรอบของ ไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันเท่ากัน <laughs> ตลอดเท่ากันเป๊ะๆเนี่ยมันไม่มีทางเลยเมื่อมันไม่มีทางมันก็ต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องปั่นไฟสองเครื่องเอามาต่อกันนะครับมันมีแต่ดับ <laughs> เครื่องดับอันนี้เหมือนกันมาต่อกันมีแต่เครื่องช็อตนะครับอันนี้พูดถึงเรื่อง ground นะครับเพราะฉะนั้น ground ต่างๆเนี่ยเหล่านี้ เนี่ยเราเอามาใช้เนี่ยใช้ให้มันถูกต้องนะครับเมื่อเรา คิด เห็นว่ามันถูกต้องอย่างไรแล้วเนี่ยเราก็ทำไปไม่มีเสียหรอกครับส่วนใหญ่เสียเพราะว่า คิดไม่ถึงเขาเรียกว่าคิดไม่ถึง ผมก็เลยออกแบบ ให้เห็นว่า การผลิตไฟฟ้า DC ให้เป็น AC ก็คือมันสลับ2อันเนี่ยกลับไปกลับมานะให้เป็นบวกเป็นลบนะ50 ครั้งต่อวินาทีนะครับ กลายเป็นไฟ AC นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องถ้าเป็นเครื่อง off grid เนี่ย มันก็ต่างคนต่างสลับนะครับไม่มีวันตรงกันเพราะฉะนั้นเอามารวมกันก็ไม่ได้นะครับแม้แต่เส้นเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิธีการติดตั้งระบบและ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราพลาดก็คือระบบ ground นี่แหละครับ เขาเรียกว่า ground loop ground ชนกันเพราะฉะนั้นต้องระวังเอาไว้ครับ